ยังอยู่กับเราสองคนใน เอ็น บี ที News ภาคดึกค่ะ กลับมาในช่วงนี้มาดูเรื่องของการพัฒนาการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งค่ะ โดยทางด้านของศูนย์ความเป็นเลิศด้านชีววิทยาศาสตร์องค์การมหาชน หรือว่า TCELS ก็จับมือกับบริษัท เจเนพูติก ไบโอ จำกัด พัฒนาเรื่องของการรักษาด้านเซลล์บำบัดเพื่อการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด บีเซลล์ เป็นการลดค่าผลิตยาได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และทำให้ผู้ป่วยนั้นเข้าถึงการรักษาได้มากขึ้นด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะ ทางด้านของนางสาวสุภมาศอิสระภักดี รัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมหรือว่า อว ก็ไปเยี่ยมชมหน่วยปฏิบัติการผลิตผลิตภัณฑ์เพื่อเซลล์และยีนบำบัดสำหรับการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดขาวชนิด บีเซลล์ และเป็นสถานที่ผลิตที่เทียบเท่ากับสถานที่ผลิตยาฉีดที่ปราศจากเชื้อตามมาตรฐาน จี เอ็ม พี ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นโครงสร้างพื้นฐานของประเทศไทยด้วยสำหรับการต่อยอดการวิจัยในการพัฒนาด้านเซลล์แล้วก็ยีนบำบัดจากห้องปฏิบัติการสู่การผลิตในระดับอุตสาหกรรมที่ได้มาตรฐานระดับสากลค่ะ ทางด้านของศาสตราจารย์นายแพทย์สุรเดชหงอิง ผู้ร่วมก่อตั้งแล้วก็เป็นผู้ที่ถือหุ้นบริษัทเจเนพูติกไบโอจำกัดท่านบอกว่าปัจจุบันการรักษาด้วยยีนบำบัดมีค่ารักษาตั้งแต่ ยี่สิบ ล้านบาทไปจนถึง หนึ่งร้อย ล้านบาทนะคะคุณผู้ชมการที่มีโรงงานผลิตเองจะสามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายในการผลิตยาได้มากถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ จะทำให้คนไทยสามารถเข้าถึงการรักษาได้มากขึ้น แล้วก็จะสามารถนำคนไข้ชาวต่างชาติเนี่ยเข้ามารักษาในไทยได้ด้วยเช่นกัน ยาชนิดนี้ที่จะมานำมารักษาเนี่ยมีชื่อว่า Living Drug ผลิตขึ้นด้วยกระบวนการ คาร์ ทีเซลล์ ค่ะ ก็คือการนำเลือดของคนไข้หรือว่าผู้ที่บริจาคเนี่ยไปผ่านกระบวนการพันธุวิศวกรรม เพื่อเป็นการสร้างเซลล์ที่มีความสามารถในการทำลายเซลล์มะเร็งกลับเข้าไปสู่ร่างกายของผู้ป่วย
อืม
และที่สำคัญพี่อั๋นอันนี้เป็นยาตัวแรกนะคะ
ครับ ฮะ
ที่เป็นยามะเร็งเม็ดเลือดขาวแล้วก็มะเร็งต่อมน้ำเหลือง สองอย่างนี้เท่านั้นเลย
อืม แล้วเป็นเป็นอ่ามะเร็งชนิดที่ยอดนิยมเลยนะ
อืม ใช่ค่ะ มีการรักษาที่ใช้ค่าใช้จ่ายสูงมาก
ก็เป็นยายาพุ่งเป้า
ใช่ค่ะ เป็นยามุ่งเป้าแล้วก็ผลิตเฉพาะบุคคลเท่านั้น จากการทดสอบกับคนไข้ก็พบว่าได้ผลดีมาก แล้วก็อยู่รอดได้มากถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
ที่เรามาดูสถานที่วันนี้ เป็นการตั้งโรงงานแห่งชาติ ในการที่จะใครที่ผลิตยาที่เกี่ยวข้องกับ gene therapy ไม่ว่าจะเป็น CAR T-cell หรืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับการรักษาด้วยยีนบำบัดนะไม่ว่าจะเป็น CAR T-cell หรือการยีนบำบัดโรคอื่น เราก็จะมาใช้กระบวนการของห้องห้องโรงงานเช่นนี้หรือห้องแลบอันนี้ ตอนนี้ก็ยังมีการที่นำยาตัวนี้ไปใช้ใน โรงพยาบาลต่างๆ เล็กๆน้อยๆกับโรงพยาบาลเอกชนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็เป็นการที่รักษาเรียกว่า compassionate ก็คือคนไข้เนี่ย จะมีความจำเป็นที่ต้องใช้ยา แต่ไม่สามารถเข้าสู่โปรโตคอลได้ เราก็ให้ยาประเภทนี้ compassionate ไปกับคนไข้นะครับ ซึ่งก็ได้ผลดีทีเดียวครับ
เดี๋ยวต้องตามกันต่อถือว่าเป็นข่าวดีมากๆสำหรับผู้ป่วย เพราะว่าเป็นยาพุ่งเป้าหรือว่ายามุ่งเป้าเนี่ยพอมันการเป็นการเอาเลือดมาปั่นตัวเองเนี่ยเข้าไปรักษาหรือเลือดคนอื่นมันต้องกลับมาเช็คด้วยนะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่ดีแต่
อืม
ก็ต้องดูราคาด้วย
แล้วก็ต้องดูการรักษาเป็นเคสๆไปด้วยนะคะอืม
ใช่